สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะก็จะอ้างอิงถึง สอง คลิปที่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปที่เราทำนะคะ คลิปที่แล้วดีกว่านะคะ คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นการพูดถึง จี เอ็ม นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันถึง ห้าหมื่น แล้วนี่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะคะ ก็แสดงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้เป็น จี เอ็ม แล้วมันจะได้เพิ่มอะไรใช่ไหมคะ ก็คือเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเราอะ มีทีม reward เนี่ยสองชั้นใช่ไหมคะ ชั้นแรกก็คือ ลูกตรงก็คือ direct นะคะ ชั้นหลาน indirect นะคะ ที่เราได้กันนะคะ เราจะได้เห็นว่า indirect ทางอ้อมเราเราสมมติว่ารหัสนี้เป็นชั้นหนึ่งเออรหัสนี้เป็นรหัสที่หนึ่งนะคะ แล้วรหัสที่สองรหัสที่หนึ่งกินรหัสที่สองใช่ไหมเราได้กิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า ใช่ไหมคะ อันนี้กิน ศูนย์จุดหนึ่งห้า อันนี้กิน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับชั้นที่สามถูกไหม ชั้นหลานใช่ไหมคะเนี่ยมันได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง แสดงว่าเขาลงเยอะนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เราจะได้เพิ่มอีกนะคะ เพิ่มอีกคือ รายได้ช่องที่สามนะคะ โอเค ถ้านับเป็นรายได้ดีกว่า เรามีถึงห้าช่อง มียังไง เห็นเลยคือมันอยู่อีช่องสีส้มนี่แหละ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่อีช่องสีส้มเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้ทีม reward เนี่ยปาเข้าไปสามแล้ว แล้ว staking อีกหนึ่ง เป็นสี่ mining อีกหนึ่ง เป็นห้า นะคะห้าช่องทางนะคะ ไม่ใช่น้อยนะ ไม่ใช่น้อย อ่า โอเค ทีม reward เนี่ยปาไปสามช่องทางแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะตรงนี้เรามีสิทธิ์ได้เป็น จี เอ็ม เราได้บวก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากไหนนะคะ จากยอดทั้งหมด แต่ถ้าข้างล่างเรา มันมี จี เอ็ม แทรก สมมติว่านี่นี่ตัวเราเนี่ย นี่ตัวเรา มันมี จี เอ็ม แทรกมา จี เอ็ม แทรกมาตรงนี้ จี เอ็ม แทรกมาตรงนี้ เพราะว่าเขาครบยอดห้าหมื่นกัน โอเคไหม นั่นแหละ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าเราก็จะให้กิน ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของกำไรของเขาอีกทีหนึ่งของ ไอ้ จี เอ็ม คนข้างล่างที่ติดเราอะ <laughs> โอ้ย น่าจะเหลือเท่าไหร่เนาะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนคะ มันถือว่ามันไม่ได้ยอดที่แบบ volume แบบหนาแบบบริษัทจ่ายไม่ได้อย่างเงี้ย เราต้องภูมิใจที่บริษัทจ่ายได้ดีกว่านะคะ สรุปว่าเรามีวันนี้นะคะ คนปกตินะทั่วไปนะที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะไม่มียอด mining แน่นอนนะคะ แต่สามารถมียอด reward ได้นะคะ ทั้งสามยอดนะคะ แล้วก็ มี staking ได้แน่นอนแล้วแต่จำนวนที่คุณต้องการเลย สมมุติว่า staking อ่ะ คุณลงไปทั้งหมดสามแบบ เอ่อ สามครั้งเนี่ย คุณก็นับเป็นหนึ่งช่องทางอยู่ดีนะคะ ฉะนั้นก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะ อันนี้นะคะ staking ตัวนี้เราทำไป เอ่อตัวนี้ใช่ไหมคะ สิบเอ็ด เนี่ยเราก็ได้แบบว่าคูณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันก็ออกมาควรจะ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะประมาณนั้นนะคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อะไรประมาณนี้ค่ะฉะนั้นอันนี้ได้ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม เราก็ถือว่ามันได้เยอะขึ้นขึ้นนะคะ โอเค แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว My Team กันนะคะว่า My Team ของเราตรงนี้นะ อย่างที่เรารู้เลยยอดถึง ห้าหมื่น แต่ว่าตรงไอคนที่เราแนะนำตรงอ่ะมันถึง ห้า คนไหม แล้วมันทำ แอ ล พี ไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนแนะนำเราตรงโอเค เรามี ห้า คนจริง แต่เขาไม่ได้ลง แอ ล พี ไม่นับนะจ๊ะ โอเคนะ เป็นอันที่เข้าใจกันนะคะ มันจะคล้ายๆเดิมแหละ มันไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็ทุกคนก็น่าสะสมให้เป็น จี เอ็ม นะคะ เพื่อที่จะได้มียอดทั้งหมดนะคะ สี่ห้า ทางนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมา additional นะคะ หรือว่าเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่ง บางคนบอกไอ้กราฟมันหายไปไหนนะคะ มันไม่ได้หายนะคะ มันเปลี่ยนที่เฉยๆ มันเราไปดูได้สองช่องนะคะ สองช่องนี้นะ ไปดู FTC ตัวแรกเราจะดูตรงนี้ก็ได้นะคะ ก็คือกดไป หรือว่าดูข้างหน้าก็ได้นะคะ จริงไม่ต้องกดมาก็ได้นะคะ มันจะเห็นว่าตรงนี้มันเพิ่มเป็น สี่สิบแปดจุดห้าหก ถูกไหม เราไม่ต้องกดเข้าไปดู เราก็เห็นจำนวนแล้ว หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือตัวเบราว์เซอร์ถูกไหมคะ ตัวเบราว์เซอร์เนี่ยเราก็จะมองเห็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะ ตรง full network overview นะคะ เรากดเข้าไปดูเนี่ย เราก็จะมันก็จะเป็นกราฟของเอ่ออีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เอ วี อี นะคะ ตัวนี้ เอ วี อี ดอท เอ ไอ นะคะ อันนี้มันจะชัดกว่านะคะ มันจะชัดกว่า คือไออันนี้นะจะชัดกว่าก็จริง แต่บางคนคนเราบอกว่าไม่สนใจฉันต้องการดูแค่ตัวเลขนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการดูแค่ตัวเลขนะ คุณก็จะมาดูตรงนี้ก็ได้ ดูตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันจะเร็วกว่า ถูกไหมคะ อันนี้เป็นเวลาเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำการดาวน์โหลดแอปตัวนี้หรือว่าต่อกับกระเป๋าตัวนี้นะคะ ก็เราคิดว่าอนาคตมันจะได้มีการ exchange swap หรือว่าเข้าไปสู่อีกกระเป๋าหนึ่งได้นะคะ มันก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยคุณสามารถกดตัวกระเป๋าคุณได้ แล้วก็ต่อกระเป๋าได้นะคะ แล้วก็กด confirm ไปนะคะ โอเค ตัวนี้เราได้ทำการต่อไปเรียบร้อยเลยเลยไม่ต้องใส่ไอตัว confirm อะไรมานะคะ โอเค ปิดไปนะคะ สรุปนะคะว่าคร่าวๆแล้วก็คือรายได้ของคนเอ่อคุณนะคะ ถ้าอยากจะมีรายได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ ก็นะคะ อย่างน้อยทีม reward เนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะได้ สาม ช่องทางแล้ว แล้วก็ staking อีกนะคะ อย่างน้อยคนหนึ่งต้องมี สาม ช่องทางนะคะ ก็คืออย่างน้อยทีม reward สอง ถ้ายังไม่ได้ จี เอ็ม จี เอ็ม รวม จี เอ็ม จะเป็น สาม นะคะ แล้วก็ staking นะคะ ช่องทาง staking นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะ ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ